สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทุกคนทำนิวยอร์กชีสเค้กค่ะ เห็นตัดแบบนี้ไม่ใช่ขนมหม้อแกงนะคะทุกคน วันนี้เราจะใช้พิมพ์เป็นถาดสี่เหลี่ยมค่ะ เริ่มจากการทำฐานก่อนเลยนะคะ ใช้เป็นแครกเกอร์ยี่ห้อริสนะคะ ยี่ห้อนี้เขาจะมีความกรอบอร่อยค่ะ หาซื้อได้ตามเซเว่นค่ะ พอบดละเอียดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปคลุกกับเนยละลายค่ะ เนยละลายวันนี้จะใช้เป็นเนยเค็มนะคะ หรือจะใช้เนยจืดก็ได้ค่ะ เพื่อนๆก็ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ นิวยอร์กชีสเค้กฟังชื่อก็อยากลิ้มลองแล้วนะคะ ถ้าซื้อทานจากร้านเบเกอรี่ดังๆ คงได้ชิ้นเดียวค่ะ เพราะราคาแต่ละชิ้นแพงหลักร้อยเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราทำทานเองสุดคุ้มเลยค่ะ สำหรับพิมพ์จะใช้พิมพ์เป็นถาดค่ะ แปดคูณแปด นิ้ว เทแครกเกอร์ที่คลุกกับเนยแล้วลงไปแล้วกดให้แน่นค่ะ หาตัวช่วยมาช่วยกดแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนด้านข้างเราก็เก็บรายละเอียดนิดนึงค่ะ กดให้แน่นเลยนะคะ พอเรียบเสมอกันแล้วเดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟรีซไว้สักสิบนาทีนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำเนื้อเค้กกันค่ะ เริ่มจากพระเอกของเราค่ะ คือครีมชีส ครีมชีสวันนี้ใช้สองกล่องเลยค่ะ หนึ่งกล่องจะมีน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรัม วันนี้เราใช้ห้าร้อยกรัมค่ะ คนให้ครีมชีสอ่อนตัวลง เดี๋ยวเราจะใส่เนยกันค่ะ ใช้เนยเค็มสามสิบกรัม คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใช้น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม ใช้ตะกร้อมือคนก็ได้นะคะ แต่ดูท่าจะไม่ไหว ขอใช้เครื่องดีกว่าค่ะ พอน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้ว ใส่ไข่ไก่ได้เลยค่ะ ไข่ไก่ใช้สองฟองนะคะ แต่เราจะใส่ทีละฟองค่ะ พอตีไข่ให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ เขาจะมีความเปรี้ยว สามารถใช้แทนซาวครีมได้ค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และกลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แล้วตีให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนค่ะ ส่วนผสมสุดท้ายแล้วค่ะ แป้งเค้ก แป้งเค้กใช้ที่ สามสิบ กรัมค่ะ เพื่อความเนียนของเนื้อขนมเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตีนะคะ โอเคเลยค่ะ เนื้อเนียนแบบนี้ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันค่ะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา วอร์มเตาไว้ก่อนเลยนะคะ เราจะเขย่าเขย่าแล้วไล่ฟองอากาศแบบนี้ค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มตรงที่ฟองอากาศแล้วก็วนไปรอบๆนะคะ เสร็จแล้วเตรียมอบได้เลยค่ะ เราจะใช้น้ำรองถาดแบบนี้นะคะ ตอนนี้นิวยอร์กชีสเค้กของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่เรายังไม่ออกจากพิมพ์นะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นลงแล้วเราจะใส่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้เช้าเราถึงจะได้กินกันค่ะ แรปด้วยพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแรปก็ใช้ถุงพลาสติกได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานำออกมาจากตู้เย็นเรามาดูกันค่ะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ เรามาตัดกันเลยค่ะ นิวยอร์กชีสเค้กทั่วไปก็จะเป็นทรงแบบกลมๆใช่ไหมคะ อันนี้เราทำเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่าจะได้ทานง่ายแล้วเก็บรักษาง่ายในตู้เย็นค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยส่วนผสมน้อยนิดแต่ความอร่อยมากมายเลยทีเดียวค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ